โอ้พวกสายสืบ
กิส
อะไรจ๊ะ
โอ้ย
พวกเขาเป็นสายสืบเหรอ ในบ้านข้าเนี่ยนะ
ราหับคุณจะทำยังไงคะ
ดูสิ อยู่ที่ไหน
ได้
มีไหม
นั่นไง
อยู่นี่หรือเปล่าเอา
เจ้าแล้วก็เจ้าขึ้นไปที่ดาดฟ้า
อะไรนะจะหมายความว่าไง
ไปเร็ว
ไอ้ค้นดูให้ทั่ว ฮะ ส่งตัวชายที่มาพักที่บ้านของเจ้าออกมาให้เรา พวกเขาเป็นสายสืบ
สายสืบเหรอ อ้าวเดี๋ยวก่อนนะหมายถึงพวกเขาเนี่ยเหรอ
ฮ่าฮ่า
อย่ามาเล่นตลกกับข้านะราหับ
พวกเขามาที่นี่แต่ข้าไม่ทราบว่าเขามาจากไหน
แล้วไงต่อ
ข้าไม่รู้ว่าเขาไปทางไหน แต่ถ้าพวกท่านรีบตามไปอาจจะทันก็ได้นะ
เอาทหารไปตามหาพวกเขาที่แม่น้ำจอร์แดนตรงที่คนข้ามกันนั่นเราอาจจะกลับมาอีก